ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผม AKPGM นะครับผมมาหาเพื่อนๆแล้วสำหรับกิจกรรมแจกโค้ดประจำเดือนตุลาคม 2568 ครับ AKPGM ครับ ไอเทมโค้ดจำนวน 20 โค้ดครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำตามเงื่อนไขและกติกาครบถ้วนสมบูรณ์สามารถรุนรับไอเทมโค้ดจำนวน 20 รางวัลได้เลยครับ กติกากิจกรรมง่ายๆในรอบนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามช่องทางของเราอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ก็สามารถทำตามดังนี้ครับเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube AKPGM แล้วนำมาคอมเมนต์ในลิงก์ด้านล่าง description จำนวน 2 ภาพที่แคปภาพไว้เพื่อมารุ้นรับไอเทมโค้ดได้เลยครับไปเพิ่มเติมครับสำหรับกติกานี้ครับจะทำการหารต่อเมื่อผู้เล่นกิจกรรมไม่ครบจำนวน 20 คนจะหารตามจำนวนผู้เล่นที่ทำตามกติกาครบถ้วนนะครับเมื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีจำนวนมากกว่า 20 ท่านที่ทำตามกติกาครบถ้วนนะครับจะทำการนำชื่อไปหมุนวงล้อจำนวน 20 ชื่อเพื่อรุ้นรับไอเทมโค้ดท่านละ 1 ไอเทมโค้ดครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 วันพฤหัสเวลา 18 นาฬิกาตรง จะทำการประกาศภายในช่องทางแฟนเพจ Facebook AKPCH นะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีสำหรับผู้ที่ทำตามกติกาครบถ้วนนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ รอบก่อนนี่คนละ 5 โค้ด